Pet Please โลกของสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของต้องเข้าใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่อีฟค่ะ
สวัสดีบีด้วย สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เจอกันในรายการ
Pet Please
Pet Please ถูกไหม
ต้องนะคะแนะนำตัวเองกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
พี่อีฟแนะนำก่อนเลย
อิฟค่ะ พี่อิฟนะคะ ก็แม่หมา2ค่ะ
ค่ะบีนะคะ ก็แม่แมวตอนนี้4แต่อาจจะเหลือ3ค่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมนะคะ
เออ
พูดถึง Pet Please นะคะ ที่เราตั้งใจทำช่องนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าอยากจะเป็นตัวแทนของสัตว์เลี้ยงนะคะ บางทีเนี่ยเขาพูดไม่ได้
ใช่
เขาอยากจะสื่อสารกับเรา แต่ว่าเขาแค่พูดไม่ได้ท่านเอง ท่าทางหรือว่าพฤติกรรมบางอย่างเนี่ย จริงๆเขากำลังบอกเราอยู่อะไรแบบนี้
ชัดกว่าเราอีกบางทีอ่ะงอนเชิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็อยากจะแลกเปลี่ยนเรื่องของประสบการณ์ที่เราสองคนมีด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราสองคนไม่ใช่หมอใช่ไหมคะพี่อีฟ
ไม่ใช่หมอค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกเอาไว้ก่อนเลยออกตัวก่อนเลยแรงๆเลยว่าเราอ่ะจะไม่ได้มาเอ็ดดุมาให้แบบข้อมูลอะไรที่แบบ1 2 3 4ต้องทำอย่างนี้นะแต่ว่าอยากจะขอเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการที่เราก็เลี้ยงสัตว์มาพอประมาณนะคะเราเจอประสบการณ์อะไรบ้างก็อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็อยากจะมา แลกเปลี่ยนอ่ะอยากจะให้พื้นที่นี้เป็น community เป็นชุมชนหนึ่งค่ะที่คุณผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยก็ได้มาพูดคุยกับเราด้วยเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมีความรู้มากกว่าเราค่ะ
หรือว่าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคอยทยอยทำเป็น EP ต่อๆไปจากประสบการณ์ของเรานะคะ ที่เราเจอมานะ ก็ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงสัตว์ถามพี่อิฟก่อนเลย เลี้ยงสัตว์อะไรมาก่อนบ้างคะ
ตอนเด็กๆไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยค่ะแล้วก็ไม่สนิทด้วยขนาดเดินผ่านหมายังกลัวเลย
โอ้
<laughs> กลัว
หมาร้องเลย
คือพ่อเคยเล่าให้ฟังตอนเด็กๆพ่อถูกหมากัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกอุ้ยหมากัดได้หมาน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
วิ่งหนี อ๋อ อ๋อ
แล้วก็สัตว์ชนิดแรกที่เลี้ยงเลยก็คือหนูแฮมสเตอร์
ต้องเลี้ยงกันในยุคแบบยุคนึงนี่คือเพทช็อปมีขายดีมาก
ใช่ เพราะมันตัวเล็ก
น่ารัก
กัดไหมกัด <laughs> แฮมสเตอร์ก็กัดได้อยู่ดีอุ้ยเคยบางคนโดนกัดเลือดสาดก็มีแต่เราอะกลัวเราก็จะระวังหน่อยเราก็จะไม่ได้โดนมันกัดค่ะก็นั่นคือสัตว์ชนิดแรกที่เลี้ยงคือแฮมสเตอร์นะคะหลังจากเลี้ยงแฮมสเตอร์แล้วเนี่ย
น่าหรอ จริงหรอ ฮะ แฮมสเตอร์
ก็พอซื้อบ้านพอทำงานซื้อบ้าน เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้มันมีมวลของสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างมาวิ่งดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่ในบ้าน ก็อ่ะหมามันน่ารัก แล้วตอนนั้นก็คือมองไว้อย่างเดียวว่าต้องเป็นปอม ตัวเล็กๆขนฟูๆกอดได้ประมาณตัวประมาณนี้หิ้วไปไหนมาไหนได้อะไรอย่างเงี้ย
มีช่วงหนึ่งฮิตปอม
search ไป search มา search จากปอมนะ แต่ไปเจอไซบีเรียน
อ่ะ
3 เดือนที่มันแบบขนฟูๆอ้าวมันก็น่ากอด
3 เดือนนี่ก็ตัวเท่าประมาณนี้ไหม
ตัวเท่าปอมอ่ะ
ต
ใช่ตัวประมาณนี้แหละ
ัวเท่าปอมโตเต็มวัยแล้ว
จริง สั่งมาจากเชียงราย
จากเชียงรายแล้วเขาส่งยังไงมาคะ
เครื่องบิน
ฮะแล้วน้องนั่งเครื่องบินมา
จีน ใช่
แล้วเขาก็มีคนมาส่งอย่างเงี้ยถึงบ้านอย่างเงี้ยหรือว่ารับกันที่สนามบินอ๋อ
เขาก็เราไปรับที่สนามบิน อีน้องเป็นเด็กดอย
โอ้แล้วเราแบบ
มาเฟียคือหมาตัวแรกที่เลี้ยงตอนเกิดมาเขาเรียกมันว่ารถถังเพราะมันตัวใหญ่กว่าเขาในฝูงในคอกเลยแล้วมันก็เดินชนคนอื่นไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แข็งแรงแข็งแรง
เราก็ชอบนิสัยมาเฟีย
เออมาเฟียก็เลยตั้งชื่อว่ามาเฟีย
<laughs> ก็เลยเอามาชื่อมาเฟีย
ทุกวันนี้ก็เลี้ยงยังอยู่มาเฟียก็คือกี่ปีแล้วคะ
ยัง อยู่ตอนนี้ 12 ขวบครึ่ง
โอ้เลี้ยงได้ยาวนานมากอืม
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเลี้ยงสัตว์เราก็ไปอยู่ใน community สัตว์ใช่ไหมก็จะมีการแบบหมาหาบ้านแมวหาบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเพื่อนๆแท็กมาว่าแบบเฮ้ยมันมีเวสตี้เขาหาบ้านอยู่
อืม โอ้แท้ด้วย
โอ้ก็เธอก็เลี้ยงอยู่แค่ตัวเดียวเอาอีกหน่อยไหมล่ะ ไอเราก็ก็ได้คือไม่ได้คิดว่ามาเฟียจะเหงานะแต่แบบก็ช่วยอ่ะเราก็อยากแบบ
เออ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 
ช่วยสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ดีมาก
รับเวสตี้มาเลี้ยงคุณเวสตี้มันหมาพันธุ์น่ะแล้วมันหาบ้านน่ะมันคืออะไรอ่ะมันน่าสงสารมากเลยนะ
อื ม แล้วคือตอนนั้นเขากี่เดือนนะ
โตแล้วค่ะแต่เราก็ไม่รู้อายุจนถึงตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่แต่ว่าคุณหมอจะไปดูฟันให้หมอก็จะบอกว่าอุ้ยน่าจะแก่กว่ามาเฟียนะ
อ๋อโตแล้วด้วยเหรอ ดูฟัน แล้วเข้ากับมาเฟียได้ไหมตัวใหญ่มาก
มาตินี่มาตินี่มาตี้มันไม่กลัวอะไรหมาเล็กมันจะไม่ค่อยกลัวเนาะมันจะแบบเวลามันมองหมาใหญ่มันคิดว่าตัวมันอะเท่านั้นเหมือนมันส่องกระจก
อ๋อสู้สู้
ส่วนอีหมาใหญ่อะก็มองว่าอ้าวเอาฉันตัวเท่านี้เองอะไรอย่างเงี้ย
หนูลูกหนูตัวเท่านี้นะลูกไม่ให้หนูตัวเท่านี้
ก็จะงงอ อะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้ก็คือเลี้ยงยาวมาเลย
อันนี้คือของพี่ สองตัวค่ะ
ของบีนี่คือจริงๆแล้วก็คือเกิดมาในบ้านที่คุณแม่ชอบสัตว์ ชอบสุนัขเขาก็คือโตมาปุ๊บก็เห็นมีพุดเดิ้ลแล้วอะแล้วเหมือน
อ่า
จำไม่ได้ว่าตัวนั้นยังอยู่ไหมอะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ทันก็คือหมายถึงว่าเริ่มจำได้ว่าเป็นพุดเดิ้ลเหมือนกันไปเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าแล้วเขาจะขายอยู่ข้างนอกเนอะเราก็ดู
อ่าอ่า
น่ารักน่ารักน่ารักโอ้ยแม่น่ารักแม่ก็คือชอบอยู่แล้วก็จำได้ว่าซื้อกลับมาจำได้ว่าคุณพ่อไม่อยากให้ซื้อเลยแต่ทีเนี้ย
อือหือ
ก็เอาไปไว้ในห้องน้ำทุกคนเอาน้องจูเนียร์ไว้ในห้องน้ำแล้วพ่อเปิดเข้าห้องน้ำเราทุกคนก็
เออ
ดูอย่างเงี้ยเก่งเลยอะ
ทำไมอะ
พ่อจะวีนไหมพ่อจะวีนไหมแล้วจูเนียร์กระโดดไปเกาะค่ะคุณพ่อ
เอาอยู่เป็น
งุงงิงงงงิงงงิงแล้วพ่อก็อุ้ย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 แล้วก็กลายเป็นว่า
ลูกรัก
รักเลยเป็นลูกรักอีกคนหนึ่งไปเลยนะคะก็เลี้ยงยาวนานมากจูเนียร์ก็คือหลายสิบปีเหมือนกันจนอายุขัยเขานั่นแหละร่างกายเขา
อ่า
ก็ไปตามสภาพแต่ว่าตอนนั้นก็คือมี Golden Retriever ด้วยซึ่ง Golden Retriever เนี่ยก็เลี้ยงมา10กว่าปีเหมือนกันแต่ว่าเขาก็เป็นมะเร็งทีนี้เนี่ยหลายคนที่อยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะมี น้องหมาเข้ามาหรือว่าน้องแมวหรือสัตว์อื่นๆเข้ามาในบ้านค่ะ
โอ้เนาะ
อืม
ก็มาแชร์กันแลกเปลี่ยนกันละกันแต่เท่าที่พวกเรา
อืม
พอจะ เตรียมข้อมูลมาและมีประสบการณ์มาบ้างนะคะอย่างแรกเลยก็คืออย่างที่บีบอกแหละ
อืม
เราเริ่มมาจากการที่เลี้ยงด้วยความไม่รู้อะในหลายๆอ่ย่าง
ใช
เพราะฉะนั้นในยุคนี้ข้อมูลข่าวสารมันเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะคะ รวมไปถึงรายการเราด้วย
ใช่
Pet Please ค่ะ ใครอยากจะเลี้ยงก็ต้องศึกษาข้อมูลกันก่อน เนาะ อยากเลี้ยงหมาก็ต้องรู้ว่าพันธุ์ที่ตัวเองจะเลี้ยงเนี่ย มันยังไง มันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายขนาดไหน ต้องใช้พื้นที่มากน้อยขนาดไหน ปากเปราะไม่เปราะ
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
่เห่าเยอะเห่าน้อย
ก็ต้องดูพื้นที่ที่เราจะเลี้ยงนะคะ ว่ามันเหมาะขนาดไหนเนี่ย ศึกษาข้อมูลมันต้องแบบเยอะ ศึกษาให้เยอะก่อนที่จะ
ใช่
รับเขามาเลี้ยง
เพราะฉะนั้นศึกษาข้อมูลเนาะพี่อันแรกใช่ไหมอันที่สองเรื่องของอุปกรณ์ไหมอุปกรณ์ต่างๆที่เราคือไม่ได้เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยไม่ได้ว่าเอาตัวเขามาแล้วจบนะเราต้องคิดก่อนนะว่าเฮ้ยเราต้องมี สุนัขต้องมีโอเคเบสิกเลยมีชามน้ำชามข้าวนะน้องแมวต้องมีชามน้ำชามข้าวยังไม่พอนะคุณต้องมีที่ลับเล็บให้เขาด้วย
จริง โอ
ไม่งั้นเขาก็ไปลับโซฟาคุณนะเราก็ต้องแบบมีที่ลับเล็บให้เขา
้ ก็เป็นไงก็ที่ลับเล็บอันใหญ่ก็โซฟา
ก็ต้องซื้ออ๋อ แต่บางคนบอกว่าที่บ้านพรุนแล้วค่ะเอาจริงๆก็ถ้าใครเลี้ยงแมว้ก็
<laughs> ก็ได
หยุ่นๆบ้างอะไรบ้างแล้วก็
ใช่ก็บ้านเขา
เอาผ้าคลุมเอาถ้าเปลี่ยนใหม่ <laughs> แต่ว่านี่แหละก็เนี่ยมันก็ต้องคิดว่าต้องมีของเล่นให้เขาอย่างเงี้ยแล้วก็การทำความสะอาดอย่างถ้าน้องสุนัขอย่างเงี้ยอาจจะต้องอาบน้ำถูกไหม
จริง อืม
อะไรมันก็ต้องมีเรื่องของแบบไม่ใช่อุปกรณ์อย่างเดียวแล้วบางคนบอกว่าเอ้ยถ้าหมาใหญ่ต้องมีบ้านที่นอนไหมต้องมีกรงไหมต้องมีอะไรไหมแบบนี้มีที่นอนให้เขาอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องศึกษาข้อมูลนั่นแหละทุกอย่างอุปกรณ์ก็ต้องเตรียมสถานที่พร้อมไหมที่บ้านเรามีโซนให้เขาได้พักผ่อนส่วนตัวของเขาไหมอะไรแบบเนี้ย
ถูก อืม
หรือว่าถ้าเลี้ยงรวมอย่างเงี้ยก็รวมได้แต่มันต้องมีการเตรียมพร้อมทุกอย่างอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรเวลาสำคัญไหมพี่อีฟถ้าเลี้ยงหมา
โอ้โฮ สำคัญ สำคัญบางทีเราคิดว่าก็แค่ซื้อมาเลี้ยงก็มีบ้านให้อยู่ก็สบายแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ย พวกเนี่ยสัตว์มันเป็นสัตว์สังคมอะหมาแมวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชม เลี้ยงอะเนาะอยากให้เขามาเป็นเพื่อนเราเขาก็อยากมีเพื่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะมีให้ก็ต้องเป็นมีส่วนหนึ่งอะค่ะที่เราจะต้องให้เขาแล้ว ก็ต้อง เสียสละเนาะ
อืมใช
บางทีแบบเหมือนเอามาแล้วก็เอามาวางไว้ที่บ้านเฉยๆยังเอาตุ๊กตาไป
่
เนาะ
อ่าใช่
เอาตุ๊กตาไปวางเฉยๆแต่ว่าถ้าอยากเลี้ยงสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ต้องมีเวลาให้แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะเพื่อที่จะได้รู้นิสัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งที่เราเอาชีวิตเขามาดูแล
จริง อืม อืม ถูกต้องรับผิดชอบไม่ได้แค่เล่นอย่างเดียวนะต้องหมายถึงว่าเราทำความสะอาดดูแลสุขอนามัยที่บ้านเราได้ด้วยหรือเปล่าบางคนบอกว่าอยากเลี้ยงแต่ไม่อยากเก็บอึเลยอะอย่างเงี้ยอ่ะโอเคถ้ามีพี่เลี้ยงหรือว่ามีแบบว่าผู้ช่วยอยู่ที่บ้านสามารถให้เขาจัดการแทนเราได้ก็โอเคอีกหนึ่งเรื่องคือเราเลี้ยงเขาเราต้องเล่นกับเขาแล้ว
อืม อืม อา ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถทำความสะอาดอะไรของเขาได้หมดสุขอนามัยแล้วเวลาเขาป่วยค่ะพี่
เอาหาหมอค่ะยังไม่ต้องป่วยค่ะแค่เอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันก็จะต้องมีแล้วต้องจัดวัคซีนให้ครบ
เออ อืม นี่เป็นพื้นฐานเป็นพื้นฐาน
ต้องดูแลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยเราก็เหมือนเราก็จะเริ่มไปกับเขานั่นแหละว่าพาไปหาหมอคลินิกไหนแถวๆบ้าน
อืม
อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนการแบบ ศึกษาด้วยตัวเองในระดับหนึ่งเนาะอันนี้ร้านนี้ได้ในระดับนี้คลินิกนี้ได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเราไปทุกที่แหละแถวแถวบ้านใช่ไหมเป็นเหมือนกันไหม
เหมือนกันเหมือนกันเป็นเหมือนกันค่ะคือเราก็ โอเคตอนแรกก็จะถามจากเพื่อนที่อยู่ในแถวๆบ้านถามพี่อีฟว่าพี่อีฟอยู่ตรงนู้นใช่ไหมอ่ะแล้วเพื่อนเราอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้เพื่อนเราบ้านใกล้กว่าเราก็เอาสะดวกเราอะเนาะก็เลยไปที่นี่ก่อนพอไปที่นี่เสร็จปุ๊บ
เนี่ย ละแวกเดียวกัน เออ
มันก็จะมีบางอย่างที่เราโอเคแล้วก็ไม่โอเคไม่เป็นไรที่ใหม่มาเราไปที่นู่นต่อทีเนี้ยแม่ก็เคยถามว่าเออเปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่คือเราก็อยากจะลองหาที่ที่ดีที่สุดอย่างนั้นแหละแต่ต้องบอกก่อนว่าทุกที่เขาก็มีเรื่องของการรักษาที่แตกต่างกันกลายเป็นว่าช้อปปิ้งคลินิกกับโรงพยาบาลค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม อืม <laughs> จริง จริงช็อปแล้วไงเงินมีไหม
เออ
<laughs> กระเป๋าแห้งก็เป็นแม่หมาแม่แมวเนี่ย
เงินสำคัญใช่ไหมคะพี่
จริงค่ะนี่คืออีกหนึ่งอย่างที่ก่อนที่เราจะเลี้ยงสัตว์เราต้อง
อืม
คุยกับตัวเองก่อนนะ
อืม
ว่าเราอ่ะมีงบประมาณมากน้อยขนาดไหนในการที่จะดูแลชีวิตที่มันเพิ่มขึ้นมา
อืม อืมใช
นอกจากดูแลตัวเองคือดูแลตัวเองนี้อันนี้การงบไว้ส่วนหนึ่งเลยนะไม่ได้เกี่ยวกันแต่ว่าสัตว์เลี้ยงก็คืออีกส่วนหนึ่ง
่ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินน่ะหลายคนก็เลยบอกว่าสำคัญถ้าหากว่าอย่างเงี้ยเศรษฐกิจไม่ดีด้วยบางคนยัง่หางานไม่ได้เลยอยู่แต่ห้องยังว่างงานแต่อยากเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยก็จะไม่แนะนำไม่แนะนำเลยว่า
อืม ใช อืม ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเอามาแล้วเป็นภาระวันหนึ่ง เลี้ยงไม่ได้ ก็ปล่อยเขาหรือ พาเขาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
บางคนคิดสั้นๆ
ค่ะ
ก็เลยอยากให้มีความพร้อมทุกอย่างในการเลี้ยงให้มองระยะยาวว่าถ้าเขาป่วยเราสามารถพาไปหาหมอได้ไหมถ้าหาได้โอเคเรารับผิดชอบเราอยากดูแลเขาจริงๆแนะนำให้เลี้ยงได้เลยหลายคนที่กำลังอยากจะมีน้องหมาน้องแมวอยากจะเลี้ยงสัตว์แบบนี้พอฟังเรื่องเราแบบเราแล้วเนี่ยพร้อมไหม
อ่านะพร้อมหรือเปล่าแล้วก็ไม่ใช่แค่หมาแมวเท่านั้นอย่างที่บอกว่า Pet Please เนี่ย Pet มันคือแบบสัตว์เลี้ยง
ใช่
everything เลยเต่า
เต่าพูดคุยได้เลย
ญี่ปุ่นสุคาต้า <laughs> แล้วแต่เลย
sugar glider ก็เคยเลี้ยง
เออเป็น exotic อะไรก็ได้ค่ะพูดคุยกันได้นะคะอยากให้หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาแลกเปลี่ยนกันก็
ใช่
เนาะส่งเข้ามาบอกกล่าวกันได้นะคะเรามีหลายช่องทาง
เพราะฉะนั้นติดตามได้ทุกช่องทางเลยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วก็จะมีคอนเทนต์มาเรื่อยๆตอนนี้อาจจะยังไม่ถี่มาก
เอาเป็น ลายปักเนาะ2 อาทิตย์ครั้งลายปักช่วยจังเลย <laughs> ลายปักคืออะไรคะเจนซีถาม
<laughs> อะไรปักคืออะไร รู้หมดเลย
15 วันครั้งลูกเหมือนเรามาเหมือนหวยอะเออ
ดีดีดี
<laughs> ลายหวยลายหวย
ใช่ใช่โอเควันนี้ก็แบบแนะนำตัวกันไปก่อนนะคะก็หวังว่าทุกคนจะฝากกดติดตามกันไปแล้วก็มีอะไรก็ทักทายกันมาได้เลยนะคะแล้วรอบหน้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เรื่องอะไรอะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
เรื่องอะไรอะกุ๊ก <laughs> เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะคะ อีก2อาทิตย์เดี๋ยวมาเจอกัน แต่ว่าระหว่างเนี้ยเปิดดูเพจของเราไปก่อน เดี๋ยวเราจะเอานู่นเอานี่เรื่องราวน่ารักน่ารักสาระอะไรมาฝากแล้วก็มาพูดคุยกันอย่าลืมช่วยกันแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่
แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเดี๋ยวเราก็เข้าไปตอบนี่แหละ คนตอบมีใครแอดมิน1แอดมิน 2 แอดมิน3แอดมิน4อยู่แค่นี้
สองมีอยู่แค่นี้ <laughs> ไม่มี1101นะมีกันแค่นี้แหละ1 2 3 4เนี่ยโอเค
ค่ะ
โอเควันนี้ไปกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Pet Please โลกของสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของต้องเข้าใจ